สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ แถมตู้สูง 2 เมตร 10 มูลค่า 20,000 บาทให้ฟรีๆเลยนะคะ Mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดาเบนซินติดแก๊ส LPG คันนี้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มเลยนะคะ ส่งเดือนละ 4,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของสักคันหนึ่งนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทนะคะ เชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากด้วยนะ Mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.4 เบนซินเกียร์ธรรมดาติดแก๊ส LPG ปี 2012 ค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้าผสมกับหนังนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องเสียง Sony AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีขับดีสุดๆเลยค่ะ ติดแก๊สพร้อมเลยนะคะ Energy Reform นะคะ ระบบหัวฉีดนะคะ แถมตู้สูง 2 เมตร 10 มูลค่า 20,000 บาทให้ฟรีๆเลยนะคะ ตู้ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ สภาพดีกันแดดกันฝนนะคะ ติดแก๊สด้านล่างค่ะ LPG ค่ะ เป็นระบบหัวฉีดนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไปนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ เอกสารโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะ ว่าใช้อะไรบ้างนะคะ อาชีพแต่ละอาชีพไม่เหมือนกันนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะคะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยค่ะ สภาพเดิมๆเลยนะคะคันนี้ ติดแก๊สระบบหัวฉีดพร้อมเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะคะ 2 วันทำการทราบผลนะ คุ้มค่ะ ช่วงนี้ขายดีนะคะ รถรุ่นนี้แถมหลังคาสูงให้พร้อมเลยนะคะ เอาไว้ขนของนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ